นี่คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด save เป็นรายการโปรดยิ่งเป็นคำพยากรณ์ที่ดีเม็ดเลยว่าน้อมรับก้าวที่ยิ่งใหญ่ โอเค let's go Oops คุณนะคะกำลังมีเรื่องจะต้องเลือกค่ะ เส้นทางชีวิตสองทางหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ คุณจะลังเล แต่บอกเลยว่าให้ใช้สัญชาตญาณเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน คุณจะได้เจอทางที่คุณรักที่เป็นในเรื่องของการงาน ทางที่จะทำให้คุณต่อยอดไปในระดับ Go Inter Global หรือทางที่คุณรู้สึกมันหลุดพ้นจากพันธนาการที่ไม่โอเค เรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ถ้าเจออะไรไม่กดดันเออที่กดดันคุณจะหลุดจาก toxic ทุกอย่างเลย และคุณจะได้เดินหน้าสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองด้วยตัวคุณเองด้วยนะ ที่สำคัญมันจะก่อแบบเหมือนเป็นบ่อเงินบ่อทองให้กับตัวคุณด้วยตัวของคุณเองอัน